สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาเป็นข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอสที่มีการแถลงก่อนเกมที่เราจะชิงศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะจะมีส่วนต่างๆในเรื่องของอัปเดตทีม ความรู้สึกก่อนจะชิงชนะเลิศนะครับ รวมถึงความแตกต่างระหว่างรอบชิงปีนี้กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราเคยเข้าชิงมาด้วย รวมไปถึงมีความรู้สึกความคิดเห็นของแข้งเรือใบสีฟ้าหลายๆคนเกี่ยวกับการเล่นในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ กับการเจอกับอินเตอร์มิลาน รวมไปถึงมีข่าวเชื่อมโยงซื้อขายรอบวันมาฝาก แล้วก็กำหนดการในการเล่นศึก เอฟ เอ Community Shield ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้านะครับ นี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากลงสินค้าโฆษณาต่างๆ หรืออยากสนับสนุนช่องก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรง ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องของ supporter membership มี สอง ระดับ แปดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมไปถึงฟีเจอร์ Super Thanks ก็เปิดแล้วนะครับ ผมขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้เลยนะฮะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก่อนจะเริ่มข่าวสารนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เรื่องเสื้อหน่อยนะฮะ เสื้อ แฟนเมด เออร์ลิง ฮาแลนด์ นะครับ Margin Blue นะก็ใกล้ที่จะปิด pre-order แล้วนะครับ ผมกะว่าจะปิดช่วงวันที่ สิบ นะครับ ก็เป็นช่วงวัน วันเสาร์นะครับ ในนัด ยู ซี แอล เลยนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะสั่ง pre-order นะครับ ก็ สั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันจะปิด pre-order แล้วประมาณ สาม วัน นะครับ ก็พอปิด pre-order ปุ๊บก็จะจัดทำแล้วก็จัดส่งให้กับแฟนๆที่ pre-order มานะครับ ตอนนี้ก็มีจำนวนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ สามร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สี มีสีขาวสีดำนะครับ ใครสนใจทัก inbox แฟนเพจ TCityzens ไปได้เลย นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ สำหรับเสื้อ Margin Blue วันนี้นะฮะ เป็นแฟนเมดนะครับ ทำครั้งเดียวนะ ผมไม่ทำเพิ่มอีกแล้วนะฮะ เรียกว่าเป็น limited เลยก็ได้ <laughs> นะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารประจำวันนี้กัน นะฮะ ขอเริ่มที่ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของ เหล่าแข้งเรือใบสีฟ้าก่อนนะฮะ เป็น session เมื่อวันนี้นะครับ เมื่อวันอังคารที่ หก นะก็เรียกว่าฝึกซ้อมกัน นะนำโดยเออร์ลิง ฮาแลนด์มาเลยนะครับ นาธานอาเก้ ครับ มีนี่เป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็มีเธียรี่ อองลีด้วยนะครับที่มาร่วมชมการฝึกซ้อมนะมาเป็น guest ฮูเรียน อัลวาเรสนะครับเออร์ลิง ฮาแลนด์ บาร์นาโด ซินวา เควิน เดอบรอย รูเบน ดิอาส โคพาเมอร์นะฮะ มานูเอล อาคันจี โคพาเมอร์ แล้วก็แบร์นาโด ซินวาก็ลงซ้อมตามปกติ นะครับนี่เป็นภาพการฝึกซ้อมล่าสุด นะฮะก่อนที่เราจะชิงชนะเลิศกับทางอินเตอร์มิลานในช่วงสุดสัปดาห์นี้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนั่นเอง ทีนี้มาในส่วนบทสัมภาษณ์นะครับของกุนซือของเราอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เมื่อวานได้มีโอกาส press conference ก่อนเกม นะครับ ก็พูดถึงหลากหลายประเด็นแต่ผมหยิบยกมาประมาณสัก สามเรื่อง นะครับก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็อัปเดตทีมแล้วก็เรื่องของความแตกต่างเนาะในในการเล่นรอบชิงระหว่างปีนี้กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรื่องแรกเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้เล่นรอบชิงชนะเลิศนะครับเป๊ปบอกว่ามันเป็นความฝัน นะครับที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับที่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมไปแข่งรอบชิงที่อิสตันบูลเมื่อสองปีก่อนเป๊ปบอกว่าเราก็มาอยู่ในรอบชิงเช่นกันแต่ว่าอยู่อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่ามีโควิดนะครับพวกเราเองก็ในปีนี้จะทำให้ดีที่สุดสุดท้ายแล้วเป๊ปบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ การเล่นของทีมในในสนามนะในเวลาทั้งหมดหนึ่งเกมไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราเองต้องดีกว่าคู่แข่งให้ได้มันไม่เกี่ยวกับผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม เอฟ เอ คัพหรือพรีเมียร์ลีกเราต้องดีขึ้นในเกมนี้เพื่อชนะคู่แข่งและคว้าแชมป์มาครอง เรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องความแตกต่างระหว่าง การเข้าชิงในปีนี้แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราพลาดท่าแพ้เชลซีในปีนั้นเป๊ปบอกว่าเรื่องที่อาจจะแตกต่างเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของการที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาได้ถ้าหากย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเรากำลังเตรียมตัวที่จะชิงชนะเลิศในศึก ยู ซี แอล ก่อนหน้านั้นเราแพ้เชลซีของโทมัส ทูเคิลถึงสองครั้ง และก็ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของการเล่นอยู่บ้างมันไม่เหมือนกับตอนนี้แต่พวกเขาเองเนี่ยทั้งเชลซีแล้วก็อินเตอร์ที่เราจะเจอในรอบชิงปีนี้เนี่ยเล่นโดยใช้แนวรับห้าคนเหมือนกันและแนวทางการป้องกันของพวกเขาก็ดีเหมือนกันแต่แน่นอนว่าเชลซีเองก็มีรูปแบบที่ดีมากในการลงโทษเราทั้งสองทีมไม่ได้คล้ายกันไปซะหมดแต่มันมีบางอย่างที่เหมือนกันและหวังว่าเราเองในปีนี้จะเปิดเกมรุกได้ดีกว่าครั้งก่อน นะครับนี่เป็นความรู้สึกในส่วนของความแตกต่างระหว่างปีนี้ของ เป๊ปนะในรอบชิงเพิ่มเติมมีอีกนิดนึงนะครับนักข่าวถามเป๊ปต่อบอกว่าผู้เล่นเองเนี่ยที่เคยเข้ารอบชิงเมื่อเจอกับเชลซีมาแล้วเนี่ยในครั้งก่อนเนี่ยมีมีเรื่องของการพัฒนาและการเติบโตขึ้นบ้างอย่างไรเป๊ปบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราเองก็มีฤดูกาลที่ดีอย่าง ไม่น่าเหลือนะอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะในในเรื่องของ ในเกมลีกหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นฤดูกาลที่ดีของเราและเราก็เล่นได้ดีมากๆในปีนั้นบางทีเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้กลับมาเล่นในรอบชิงอีกครั้งหนึ่งตราบใดที่เราสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยนะครับเราเองก็อาจจะมีโชคนะครับอาจจะโชคดีและสามารถคว้าชัยชนะได้มันยากนะครับที่จะเข้าถึงรอบชิงเป๊ปบอกนะครับหรือเข้าชิงแล้วสามารถคว้าชนะคว้าแชมป์ได้เลยอะไรแบบนี้ นะครับเป๊ปบอกว่าเมื่อคุณมีโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งนี้หรือครั้งไหนๆในการเข้าสู่รอบชิงซึ่งมันยากแล้วเนี่ยคุณเองต้องเชื่อมั่น และ คว้าโอกาสของคุณให้ได้นะครับในแต่ละครั้งนะซึ่งมันก็ยากที่จะมีโอกาสในรอบชิงชนะเลิศ นะครับก็เน้นย้ำนั่นแหละว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องคว้ามันให้ได้สำหรับผู้เล่น นะครับที่สามารถเข้ามาชิงชนะเลิศได้ในปีนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยเข้ามาแล้วในการเจอกับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประเด็นอัปเดตทีมก็มีพูดถึงสำหรับบอสของเราก็จะพูดถึงอาการของคายวอลเกอร์นะครับเป๊ปพูดถึงอาการของคายวอลเกอร์หลังจากเจ้าตัวนั้นพาทีมคว้าชัยชนะในรอบชิง เอฟ เอ Cup เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ สองหนึ่ง เป๊ปกล่าวว่าทางวอลเกอร์นี่มีอาการรบกวนที่บริเวณหลัง นะครับบริเวณหลังเป๊ปบอกว่าเมื่อวานเนี่ย เอ่อเขารู้สึกไม่ค่อยดีแต่ว่าวันนี้นั้นรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับเราเองไม่ต้องการเสี่ยงดังนั้นเดี๋ยวเราจะรอดูว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมรอบชิง ยู ซี แอล หรือเปล่า นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับก็ทางวอลเกอร์นะก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยพูดถึงความฟิตล่าสุดของตัวเขานะครับเขาเองบอกว่าเขาสบายดีนะครับ I'm fine นะครับผมแค่อาจจะแค่แก่ขึ้นบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ผมเองสบายดีเลยไม่ได้เป็นอะไรนะครับแค่อาจจะต้องพักฟื้น recovery ร่างกายก็เท่านั้น นะฮะก็ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะครับในในในส่วนของการออกสตาร์ทตัวจริงของวอลเกอร์ในในรอบชิงชนะเลิศนะฮะเพราะว่าดูจากทรงแล้วพี่แกก็แค่เหมือนต้องการพักผ่อนเท่านั้นอาจจะไม่ได้มีอาการอาจจะมีอาการบาดเจ็บที่หลังอะไรบ้างอย่างที่เป๊ปบอกแต่ว่าผมว่าไม่ได้เป็นอาการร้ายแรงและน่าจะไม่ได้ส่งผลในการลงสนามรอบชิงของวอลเกอร์ถ้าเป๊ปต้องการจะส่งเขาลงนะผมว่าถึงเวลานั้นเนี่ยผมว่าวอลเกอร์น่าจะลงได้แบบ หายห่วงไม่น่ามีอะไรต้องเป็นกังวลสำหรับคายวอลเกอร์นะครับ เป๊ปเองเนี่ยยังได้กล่าวต่อด้วยนะครับถึงเรื่องการ จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเขาในรอบชิงเนี่ยนะฮะมันว่าเขาเองก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรในเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับแม้ว่านั่นแหละมีหลายๆหลายๆคน อาจจะส่งผลนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นวอลเกอร์นะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแต่คนอื่นๆเองก็น่าจะฟิตพร้อมหมด นะเพราะเป๊ปไม่ได้พูดถึงอาจจะมีแค่วอลเกอร์เนี่ยที่อาจจะส่งผลในเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นเท่านั้น นะครับแต่เป๊ปเองก็กล่าวนะบอกว่าเขารู้สึก relax แล้วก็ผ่อนคลายนะเกี่ยวกับการชิงชนะเลิศในวันเสาร์นี้เป๊ปบอกว่าเขาเองรู้สึกมีความสงบแล้วก็ใจเย็นมากกว่าเดิมมากๆนะครับผมเองขอบคุณนักเตะเป็นอย่างมากสำหรับทุกสิ่ง นะฮะแต่ว่ารอบชิงชนะเลิศนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ผมต้องทำในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคือพยายามทำความเข้าใจกับเกมที่เราจะเล่นและเล่นในระดับของเราให้ได้มากที่สุดแต่มันจะมีความยากลำบากหลายอย่างมันไม่ง่ายที่จะโจมตีเกมรับที่พวกเขาใช้งานเราต้องอดทนเราต้องมีจังหวะที่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันแบบนี้ เมื่อเกมดำเนินไปคุณอาจจะรู้สึกกังวลและมันอาจจะสร้างปัญหาเมื่อพวกเขาคุ้นเคยกับการควบคุมเกมนะครับสำหรับทีมในอิตาลีพวกเขามีรูปแบบที่ดีในทุกที่นะครับเราต้องป้องกันให้ดีมันเป็นรอบชิงชนะเลิศกับทีมชั้นนำที่เราต้องทำให้ได้ผมมั่นใจและมองโลกในแง่ดีเสมอแต่ในขณะเดียวกันผมเองก็ปฏิเสธความยากลำบากในการจะต้องต่อกรกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานไม่ได้เช่นกัน ผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะครับไม่เคยที่จะทำในรอบชิงชนะเลิศด้วยในเรื่องของการประมาทคู่แข่ง นะนี่เป็นสิ่งที่เป๊ปกล่าวถึง นะครับเขาเองก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก็รู้สึก นิ่งกว่าเดิมนะครับรู้สึกใจเย็นกว่าเดิมแต่ก็ไม่ประมาทในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของกวาร์ดิโอล่าก่อนเกมที่ผมหยิบยกมาฝากกันทีนี้นะฮะผ่านผู้จัดการทีมไปแล้วมาฟังความรู้สึกของเหล่าบรรดานักเตะกันบ้างก่อนจะชิง ยู ซี แอล เริ่มกันที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์บอกว่าเขาเองมีความฝันเสมอที่จะได้เล่นในรอบชิง ยู ซี แอล นะครับมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับตัวเขาแต่ เขาเองก็รู้ว่าทีมนั้นมีงานที่จะต้องทำ ฮาแลนด์บอกว่าทีมเนี่ยมีฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อแต่เราต้องการจะจบมันด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ผมรู้ว่าเราทุกคนจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศนี้เราจะต้องทำให้ดีที่สุดในการเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างอินเตอร์มิลานและเราตื่นเต้นที่จะได้ลงสนามนะนี่เป็นความรู้สึกของ จอมันบลูทีนี้มาดูกัปตันทีมบ้างอย่างอิลคายกุนโดกันหรือว่ากัปตันกุนโดของเรากัปตันกุนโดบอกว่าเขาเองเนี่ยเคยแพ้ในรอบชิง ยู ซี แอล ถึงสองครั้งแล้วนะครับในช่วงเวลาที่เขาเล่น ดังนั้นทุกคนเนี่ยจึงเข้าใจความ รู้สึกและความปรารถนาความต้องการของเขาดีนะครับ คือการเขาเนี่ยต้องการอยากจะคว้าแชมป์ถ้วยรางวัลนี้ให้ได้ เขาเองรู้ว่ามันเป็นถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนสำหรับถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เขาเองบอกว่าเขาเองเนี่ยอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว และผมไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสแบบนี้อีกนะครับ เรามีความมั่นใจ แต่เราก็รู้ว่าการชนะอินเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมผูกพันกับอิตาลีนะ มีแล้วก็มิลานมากๆด้วย หมอของลูกชายผมเนี่ยเป็นชาวอิตาลี แล้วก็เป็นแฟนอินเตอร์ ลูกชายของผมก็เกิดที่นั่น ภรรยาของผมก็อาศัยอยู่ที่นั่นหลายปี ผมชอบไปที่นั่นในวันหยุด นะครับ ก็นั่นแหละ เขาเองก็กล่าวถึงความปรารถนาของเขาว่าอยากจะคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเองก็เข้าสู่ ช่วงบั้นปลายแล้วแหละนะ ในในอาชีพการค้าแข้งนะ ในในการเล่นในระดับสูงนะ พูดอย่างนี้ดีกว่า คนสุดท้ายนะเป็นทางพี่หิน นะครับ หรือว่าจอห์นสโตน ก็กล่าวถึงการเล่นในรอบชิง ยู ซี แอล เหมือนกันบอกว่าปีนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าทีมนั้นดูมีความนิ่งมีความสงบมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งนี้เรารู้ว่าเราควรเชื่อมั่นในตัวเอง และในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ และวิธีการเล่นของเราด้วย มีปัจจัยมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมเองภูมิใจมากกับสิ่งที่เราประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ และผมคิดว่าตอนนี้กับรอบชิง ยู ซี แอล เราแค่ต้องจบมันให้ได้ นะครับ นี่เป็นความรู้สึกของนักเตะทั้งสามที่หยิบยกมาฝากกัน ทุกคนก็รู้สึกอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ อยากจะปิดจ็อบให้ได้สามแชมป์ทุกๆคนเลยนะครับ และผมเองก็เชื่อมั่นในนักเตะทุกคน เช่นกันนะครับ ว่าเราจะสามารถปิดจ็อบได้ในถ้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นะฮะ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น หวังว่าจะคว้าแชมป์สมัยแรกมาสู่ทีมให้ได้ในเรื่องของถ้วยยุโรปนั่นเอง นะฮะ ต่อไปมาในส่วนของข่าวเชื่อมโยงซื้อขายรอบวันกันบ้างมีสองคนนะครับ นักเตะซิตี้ก็จะเป็นอามาริกลาป็อกนะ วันนี้จะเป็นขาออกซะส่วนมาก แล้วก็ทางชูอัลคันเซโล เริ่มกันที่อามาริกลาป็อกนะครับ ก็จะเป็นสื่ออย่าง เก้าสิบ มิล ที่รายงานว่าลาป็อกเป็นหนึ่งในรายชื่อเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมในพรีเมียร์ลีกสองทีมอย่างแอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยกองหลังชาวสเปนรายนี้เนี่ยแมนซิตี้คาดว่าจะตั้งค่าตัวอยู่ที่ราวๆสัก สี่สิบ ล้านปอนด์ตามการรายงานของสื่ออย่าง เก้าสิบ มิล นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสย้ายออกสูงแหละ สำหรับลาป็อกนะครับ เพราะว่า เขาเองก็ต้องการที่จะเป็นตัวจริง แต่ผมยังมองว่า แอสตันวิลล่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยยัง อาจจะไม่ได้เป็นเป็นเป้าหมายของลาป็อกนะ เพราะว่าพูดกันตามตรงย้ายจากแมนซิตี้ไปวิลล่าไปท็อตแนมก็ชื่อชั้นรองกว่าซิตี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมมองว่าเขาไม่น่าย้ายเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาเองก็รักซิตี้มาก ดังนั้นถ้าเป็นทีมอื่นในนอกลีกอย่าง เปแอสเช อย่าง เรอัลมาดริด อย่างบาร์เซโลนา หรือว่าทีมในลาลิก้าสเปนเนี่ยก็ยังพอมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับผมมองว่ายังเป็นไปได้ต่ำนะที่จะย้ายไปในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ในแอสตันวิลล่ากับท็อตแนมด้วยยิ่ง ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นะฮะวิลล่าเนี่ยยิ่งยากเลย <laughs> ท็อตแนมยังพอแบบทุยๆไถนะแต่ก็ สองทีมนี้ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าผมว่าไม่น่าตอบโจทย์อาเมริกลาปอกเช่นเดียวกันนะครับเพราะเขาเองก็อยากจะโชว์ฟอร์ม ในสโมสรให้ดีเพื่อที่จะมีผลกับทางทีมชาติเช่นเดียวกันนะครับ อีกคนนึงนะฮะบักเจ้าบักเจ้า อนาคตกับซิตี้ ไม่แน่นอนมากๆมีโอกาสย้ายออกสูงเหลือเกินเพราะว่าท่าทีของเป๊ปเองก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ต้องการเขาในทีมแล้วนะครับตอนนี้แน่นอนอาร์เซนอลให้ความสนใจ คันเซโลมากๆนะครับแต่ว่าทาง Sky Sports รายงานล่าสุดบอกว่าตอนนี้เนี่ย อาร์เซนอลสนใจจริงๆสำหรับคันเซโลแต่ยังมีช่องว่างระหว่างมูลค่าที่ที่อาร์เซนอลนั้นต้องพร้อมจะจ่ายกับสิ่งที่ซิตี้ต้องการอยู่นะครับคือมันยังสวนทางกันยังมี gap ตรงกลางอยู่ อาร์เซนอลอาจจะอยากจ่ายแค่นี้แต่ซิตี้ต้องการเท่านั้น มีช่องว่างตรงกลางอาจจะต้องอยากได้จริงๆอาจจะต้องคุยกันมากกว่าเดิมออปชั่นออปชั่น เรื่องเกี่ยวกับออปชั่น เงินต้นก้อนหนึ่งออปชั่นแบบ add-on อีกก้อนหนึ่งอะไรแบบนี้อาจจะต้องมีการเจรจากันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าเองเนี่ยเหลือสัญญากับซิตี้ค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างเยอะเลยหลายปีเพราะฉะนั้นค่าตัวเนี่ยมันอาจโอเคแหละตัดใจขายที่จะตัดใจขายได้นะแต่มันก็ต้องไม่ใช่ราคาที่น่าเกลียดเกินไป นะครับอย่างตั้งออปชั่นไว้กับปล่อย ขายขาดให้กับบาเยิร์นเนี่ยตอนที่ปล่อยยืมไปเนี่ยเจ็ดสิบล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็หกสิบกว่า หกสิบกลางๆถึงปลายเพราะฉะนั้นถ้าจะลดกันจริงๆเนี่ยผมว่าไม่ควรเกินห้าสิบล้านปอนด์ ห้าสิบห้าล้านเนี่ยก็ยัง ห้าสิบเนี่ยผมว่าอาจจะถูกไปด้วยห้าสิบห้าเนี่ยน่าจะกำลังดี นะไป add อง add-on อะไรกันหรือจะเงินต้นห้าสิบ add-on อีกสิบ สิบห้าอะไรแบบนี้ก็ค่อยว่ากัน นะครับแต่ว่าถ้าจะไปกดหลักสามสิบ สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยผมว่าโอ้เป็นไปได้ยากนะครับที่ที่จะขายนะแต่ก็ต้องรอดูด้วยอะว่าเขาจะเจรจากันอย่างไรอะนะฮะเออมันอาจถ้าเป็นสี่สิบและ add-on มันเยอะอะไรแบบนี้ก็ก็อาจจะพอเป็นไปได้อะแต่คือรวมๆแล้วเนี่ยรวมเงินต้นกับ add-on เนี่ยผมว่ามันต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบ หรือห้าสิบห้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ อะล้านปอนด์อะผมว่ามันต้องอยู่ราวๆนั้นนะอืมสำหรับชาวคันเซโลนะครับ ซึ่งมันก็เป็นมูลค่าที่สูงมากๆนั่นแหละ นะหรือถ้าไม่มีใครซื้อก็อาจจะต้องปล่อยยืมอีกสักฤดูกาลหนึ่งเพราะว่าดูท่าทีแล้วเป๊ปไม่ได้อยากจะได้เขากลับมาสู่ทีมในฤดูกาลหน้า นะครับไม่ได้น่าจะอยู่ในแผนการนำทีมของเป๊ป ปิดท้ายกันที่เรื่องของกำหนดการชิงโล่การกุศล Community Shield นะครับหรือว่า เอฟ เอ Community Shield ในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลหน้าได้กำหนดการออกมาแล้วนะครับก็จะเป็น แมนซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ เอฟ เอ Cup เนาะเจอกับรองแชมป์ รองแชมป์ลีกอย่างอาร์เซนอลจริงๆเนี่ยถ้วยนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ลีกกับแชมป์ เอฟ เอ คัพแต่ซิตี้ดันไปได้ทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ เอฟ เอ คัพดังนั้นโควต้าจึงตกไปอยู่ที่อาร์เซนอลที่เป็นรองแชมป์ลีกนั่นเองนะครับก็จะเป็นแมนซิตี้ลงฟาดแข้งกับอาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ Community Shield สองพันยี่สิบสาม ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับจะเป็น วันที่หกสิงหาคม นะหกสิงหาคมปีนี้นะครับก็คืออีกประมาณสักสองเดือน มิถุนาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาอีกประมาณสองเดือน สองสาม เดือน นะก่อนฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะนี่เป็นกำหนดการ ของ เอฟ เอ Community Shield ที่ซิตี้จะเจอกับอาร์เซนอลครับก็ ข่าวสารในวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่เอามาฝากกันสำหรับเรื่องของพรีวิว รอบชิง กับอินเตอร์เนี่ยก็มีพูดไปแล้วเนาะใน ClubBluemoon วันจันทร์ที่ผ่านมาใครไม่ได้ฟังสามารถย้อนไปฟังได้นะมีความเห็นของผมความเห็นของพี่ไอซ์ของหลายๆคนนะครับที่ อยู่ ในไลฟ์นั้นเนี่ยก็สามารถไปฟังย้อนหลังกันได้ แล้วก็ผมเองก็น่าจะทำคลิปข่าวทุกๆวันก่อนจะถึงรอบชิง นะถ้ามีข่าวมากพอนะที่จะทำคลิปแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์จะมีไปพูดคุยในช่องกรอบเขตโทษของ ของน้องโดมโดโมด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันช่วงประมาณสัก ทุ่ม ทุ่มทุ่มกว่าๆอะไรประมาณนี้ทุ่มนึง ที่ช่องกรอบเขตโทษของน้องโดมนะครับเกี่ยวกับเรื่องรอบชิง ยู ซี แอล นี่แหละก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปอีกรอบเกี่ยวกับ เรื่องเสื้อนะครับเสื้อ Erling Haaland Fan Made นะครับ ใครที่สนใจจะ pre-order นะผมใกล้จะปิด pre แล้วนะครับปิดวันที่สิบมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นจะจัดทำแล้วก็จัดส่งใครที่ต้องการจะสั่ง pre-order ก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับ TCityzens ได้เลยใน inbox นะครับราคาตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทมีสองสีสีขาวกับสีดำนะครับฝากเอาไว้ด้วย ประมาณนี้นะสำหรับคลิปข่าวในวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Come on City!